โอ้โหโอ้โห
อันนี้ว่าง
คน
อันนี้คือว่างใช่ไหม
คนดังมาเลือกเอง
อันนี้คือว่าง อันนี้พี่ขอดูว่าคนไหนมีบุญกับพี่นะ
อ๋ออันนี้คือน้องคนไหนมีบุญ
คนไหนมีบุญมันจะมีส่งเสียงมาเอง
มันมีเสียงเหรอ
ได้แต่มันจะมีขึ้นบุญ
อ๋อ ขึ้นบุญ
ได้มันจะเป็นเสียงแบบเนี่ยลองดูลองดู
อ่าลองดูลองดู ไม่มี ไม่มี อ่าลองต่อ
ไม่มีบุญนั่งกับพี่ เฮ้ยไม่มี
ไม่มี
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 มี
โอ้
ลองดู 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 ลองดูอีกที
อ่ะอ่ะคนแรก ไม่มี
ไม่มีแน่แน่
ไม่มีเสียงอ่ะ
ทีนี้
คนต่อไปลูกพี่
อันนี้
โอ
อืมบุญดี
้
บุญมีวาสนา
เออ
เดี๋ยวไปนั่งกับพี่
นี่ก็ไม่ค่อยมี
อ่านอีกทีหนึ่ง อันนี้คนละจุด
อ่ะ
น่าจะคนละจุด
อ๋ออ๋อ คนละจุด ไม่มีเงียบ
ไม่มีอ่ะเงียบเงียบไม่เป็นไรเงียบเงียบไม่เป็นไรอันนั้นสองคน
ไม่มี สองคน
เอาสองคนเอาอะไรนะ
ขอจิ้มให้ดูอีกรอบได้ไหม
อ่ะขอให้ดู
อันนี้จิ้มข้างบน โอ้โห นี่ลองจิ้มข้างล่างสิพี่
ต้องคนนี้
อ่า
บุญใหญ่
บุญใหญ่
หนึ่ง
ข้างล่าง
อึ๊บโอ้โห
โอ้โหดังเลยพี่ดังดังอ่าโอเคครับผ่าน
เอาเราสองคน
อ่าโอเคเอาสองคนนี้นะ
เอาสองคนนี้ฮะ
ครับ โอเค